จะว่าตัวกูของกูผมก็ทีแรกก็ลังเล ไม่อยากจะใช้คำอย่างนี้หยาบคายหรือโศกกระโดกจะว่าตัวกูของกูแต่ในที่สุดปรากฏว่ามัน ประหยัดเวลาได้มากในการที่ใช้คำที่เข้าใจกันได้ตรงๆเร็วๆแต่ตรงตามตัวหนังสือซะด้วย อหังการเนี่ยคือความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อโกรธเมื่อไม่พอใจ ทำความ สำคัญว่ากูอหังคือกู มมังการว่าของกูตรงตามตัวหนังสือ ที่เป็นภาษาบาลีหรือเป็นภาษาสันสกฤต นั้นไอการทำลายตัวกูของกูนั้นเป็น จุดรวม เป็นจุดรวมของทั้งหมด หรือถ้าว่าจะเป็นยาแก้โรคก็เป็นยาแก้โรคทั้งหมดทุกโรคเมื่อใด ตัวกูของกูมันลดลงไปเมื่อนั้นมีความพักผ่อนทางวิญญาณ ลดมากก็พักมากลดน้อยก็พักน้อย